คุณกลัวเหงาไหม หลายคนพยายามหนีความเหงาด้วยทุกวิธี ดูมือถือทั้งคืน โทรหาใครก็ได้ หรือทนคบกับใครบางคน เพียงเพราะกลัวอยู่คนเดียว แต่รู้ไหม ยิ่งกลัวเหงา ชีวิตยิ่งไม่สงบ เพราะความกลัวจะพาเราไปหาทางออกที่ไม่ใช่ บางคนยอมหลอกตัวเอง บางคนยอมทุกข์ เพราะไม่อยากเหงา ความเหงาไม่ใช่ศัตรู ความเหงาคือความรู้สึกที่ทุกคนต้องเจอ ต่อให้คุณมีความรัก มีเพื่อน มีครอบครัว คุณก็ยังเหงาอยู่ เพราะความเหงา คือการที่ใจของเราไม่ได้อยู่กับตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใดไม่คบตนเอง ผู้ใดไม่อยู่กับใจตนเอง ผู้นั้นย่อมหาความสงบไม่ได้ ยิ่งเรากลัวเหงา เราจะพยายามหาสิ่งภายนอกมาเติมเต็ม แต่ถ้าเรายอมรับมัน เราจะพบกับความว่างที่สงบ ความเหงาคือกระจกสะท้อนจิตใจ เวลาเราอยู่คนเดียว เราจะเห็นความคิดของตัวเองชัดที่สุด คนจำนวนมากกลัวการอยู่คนเดียว เพราะกลัวเจอความจริงที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีความรู้สึก แต่สอนให้เราอยู่กับความรู้สึก โดยไม่ทุกข์ไปกับมัน ถ้าคุณสามารถอยู่กับความเหงาได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร คุณจะพบเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต นั่นคือตัวคุณเอง ความสงบมาจากการไม่ต้องพึ่งพาใคร เพื่อให้ใจสงบ ธรรมะของพระพุทธเจ้า สอนให้เราฝึกใจอยู่คนเดียวให้ได้ พระพุทธเจ้าปล่อยทางโลก เพื่อไปอยู่คนเดียวใต้ต้นโพธิ์ เพราะการอยู่ลำพัง คือโอกาสของการรู้แจ้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อยู่คนเดียวดีกว่าอยู่กับคนพาล อยู่สงบดีกว่าร่วมทางกับคนที่พาเราหลง คนที่มีอิสระ คือคนที่ใจเป็นอิสระจากการรอใครมาเติมเต็ม การอยู่คนเดียวและไม่เหงา แปลว่าใจเรากำลังมั่นคงและสมบูรณ์ในตัวเอง วิธีอยู่กับความเหงาอย่างสงบ 1. เปลี่ยนมุมมอง มองว่าความเหงาจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิต 2. ฝึกเจริญสติ 3. สร้างวินัยความสงบ ฟังธรรม นั่งสมาธิ 4. ปล่อยวาง ไม่ต้องยึดติดกับการที่ต้องมีใครอยู่ด้วยตลอดเวลา ความเหงาจะทำร้ายเราได้เมื่อเรากลัวมัน แต่ถ้าเรายอมรับ ความเหงาจะสอนให้เราเข้มแข็ง สงบ เป็นอิสระมากขึ้น ธรรมะสอนให้เราเติมเต็มจากภายในจิตใจ การอยู่คนเดียวได้ คือพรอันยิ่งใหญ่ เพราะไม่มีใครบนโลกนี้ ที่จะอยู่กับเราตลอดไป